เรื่องนี้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะนายอนุชาบูรพชัยศรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าทางท่านนายกเนี่ยนะคะเชื่อมั่นถึงประโยชน์จากการประชุมความร่วมไม้ร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ apec เนี่ยแหละค่ะบอกว่าส่งผลสำคัญต่อการฟื้นตัวของภาคเอกชน
ครับ
แน่ๆนะคะภายหลังประสบ กับความท้าทายสำคัญทั้งโควิด
อือฮึ
-19 และก็ เรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศนะคะซึ่งไทยพร้อมหารือความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับเขตเศรษฐกิจและภาคเอกชน
เศรษฐกิจต่างๆ
21 เขตเศรษฐกิจนะคะที่จะมาประเทศไทยก็จะมีร่วมการประชุมในสัปดาห์หน้านี้ค่ะเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจส่งเสริมศักยภาพของวิสาหกิจทั้งขนาดกลางขนาดย่อมหรือว่า
อืม
MSME ไทยเนี่ยนะคะซึ่งเขตเศรษฐกิจ apec จะได้หารือถึงแนวทางใหม่ๆพร้อมกับการฟื้นฟูค่ะฟื้นฟูปรับปรุงเชื่อมต่อระหว่างเศรษฐกิจในภูมิภาค apec ทั้ง 4 ด้านด้วยกัน
ครับ
ประกอบไปด้วยการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลค่ะเป็นเครื่องมือช่วยให้ธุรกิจขนาดเล็กพัฒนาสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นการจัดหาเงินทุนและการปรับโครงสร้างหนี้นะคะแล้วก็การรับมือกับตลาดที่กำลังพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปการสร้างสิ่งแวดล้อมทางธุรกิจค่ะที่สนับสนุนสตาร์ทอัพส่งเสริมนวัตกรรม
ครับ อือฮึ
ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในห่วงโซ่มูลค่าโลกนะคะนอกจากนี้เนี่ยการประชุม apec ที่ไทยเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ค่ะก็ยังมีอีก2เวทีสำคัญมากๆไม่แพ้กันก็คือการประชุม APEC CEO Summit Thailand 2022 นะคะที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นการพูดคุยด้านธุรกิจ
อือฮึ
ประเด็นธุรกิจหลักๆคือธุรกิจล้วนๆกับผู้นำแต่ละเขตเศรษฐกิจในกลุ่ม APEC และ CEO ของบริษัทต่างๆ CEO นี่ผู้บริหารระดับสูงสูงเลยนะคะเพื่อสร้างเครือข่ายแล้วก็ลดความท้าทายของภูมิภาครวมถึงสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ
ผู้บริหารใช่
apec ด้วยซึ่งก็เป็นเวทีเสนอแนะแล้วก็มีการดูแลเรื่องแผนของการดำเนินธุรกิจเพื่อฟื้นตัวหลังโควิด -19 ช่วงนี้ก็เรียกว่าเศรษฐกิจไทยก็ค่อยๆขยับตัวฟื้นตัวนะคะมี
อืม
การเปิดประเทศก่อนหน้านี้ไปทำให้อะไรหลายๆอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วด้วยนะคะ
ครับผม